สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการ ขยายถนนจาก 2 เลนเป็น 4 เลนนะครับ ถนน 2083 นะครับ จาก อำเภอราษีไศลมุ่งหน้าไปยังแยกส้มป่อยน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ สำนักก่อสร้างที่ 2 กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับ โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 2083 อุทุมพรพิสัย อำเภอคำเขื่อนแก้วตอนบ้านบัวห่วงราษีไศล รวมสะพานข้ามแม่น้ำมูลด้วยนะครับ ซึ่ง ระยะทางตอนแรกนี่อาจจะไม่มากนะครับ จากสะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลไปถึง แยกหัวช้างก่อนนะครับ ในตอนแรกนะครับ เป็นการขยายถนนชั้นพิเศษ 4 ช่องจราจรนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีประโคนชัยก่อสร้างนะครับ วันที่เริ่มต้นสัญญาวันที่ 28 มิถุนายน 2568 สิ้นสุดสัญญาวันที่ 11 มิถุนายน 2571 นะครับ มูลค่าของการก่อสร้างนะครับ 859,467,660 บาทถ้วนนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คืองานก่อสร้าง หรือว่าการขยายถนน 2083 ครับ ขยายในช่วงแรกนะครับ ตอนแรกก็จาก บริเวณของอำเภอราษีไศลนะครับ จากช่วงของสะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศล มุ่งหน้าไปยังอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ในตอนแรกนะครับ เท่าที่ผมเห็นด้วยสายตานะครับ ก็จะขยายมาถึงบ้านหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษก่อนนะครับ ใน ตอนแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะทีเดียวนะครับ สองฝั่งก็มีการเกรดและก็เกลี่ย ถนนเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลแยกหัวช้างก่อนนะครับ แล้วในอนาคตก็จะต่อไปจนถึงแยกส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ นี่คือโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 2083 ครับ อำเภอราษีไศลอำเภออุทุมพรพิสัยนั่นเองนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นการขยายจากอำเภอราษีไศลมุ่งหน้าไปยังบ้านหัวช้าง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มูลค่าการก่อสร้างนี่ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ 859,467,660 บาทถ้วนนะครับ นี่เป็นการขยายถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมครับ อดใจรออีกไม่นานนะครับ พี่น้องชาวราษีไศลหรือว่าพี่น้องที่อื่นๆทั่วประเทศนะครับ ที่มาทาง เส้นทางนี้ก็จะได้ใช้4เลน